อัปเดตที่ 11 นะทุกคน Deep Back Room Back Room Part ที่ 2 แน่ ๆ เลย พี่ดูทรงแล้ว น่าจะไม่ใช่โวที่ 3 ทุกคน อ่ะ Expo Underground นะทุกคน มีไข่ใหม่ มีเพกใหม่ มี Limited Hill มี Deep Back Room Key แล้วก็มี Boss Fight ด้วยทุกคน เป็น Secret Boss อู้ เป็นห้องลับใช่ไหม โอเค คล้ายๆกับห้องลับเป็นไอฮิวคูณ100ทุกคน คล้ายๆกัน แล้วก็มี Exclusive Hoverboard แล้วก็ Exclusive Boot โอเค มีไข่ Exclusive ใหม่เข้ามา แล้วก็มี Pack Forever แล้วก็ Back Room Pack เหมือนเดิมเป๊ะ มันอ่านว่า Bejewel ไหม Bejewel อ่ะ ประมาณนี้ในส่วนของอัปเดตที่ 11 โอ้ part ที่ 2 จริงนะทุกคน ลองเล่นดูหน่อยสิ เอ้พี่เข้ามาทีไรพี่ก็เห็นในตรงข้างล่างตลอดเลยอันนี้คืออะไร คือเราต้องเปิดประตูก่อนไหม ใช้1 ล้านโอเค อ่ะ เปิดเลย เฮ้ย อันนี้กล่องอะไรอ่ะ เอากล่อง gift ทุกคน อันนี้มี new shop โอ้โอเค เหมือนเดิมเลยอ่ะ ของเสียตังค์ทั้งนั้นเลย อ่ะ รับมา โอเค ไปเลยทุกคน สัตว์เลี้ยงใหม่ สัตว์เลี้ยงใหม่ โอ้โอเค ฮิวตัวใหม่ทุกคน มีฮิวตัวใหม่ แต่ว่าฮิวตัวเก่าพี่ยังสุ่มไม่ได้เลยอ่ะ รู้สึกท้อนะ แล้วก็อ่ะฟาร์มมาตรงนี้ คือเราใช้สกุลเงินเดิมใช่ไหม ให้กล่อง เฮ้ย มีกล่องเก็บตามทางทุกคนแต่ว่าของไม่ค่อยดีทุกคน เดี๋ยวพี่ขอหาห้องที่มันเป็นsecret room ก่อนแล้วกัน มันมี boss fight ด้วยใช่ไหม เฮ้ย นี่ห้องอะไรอ่ะ ห้องใหม่แฮะ ดูหน่อยสิ ห้องใหม่ ห้องใหม่ ตรงนี้ไปได้ไหม ไปไม่ได้ อะไรข้างหน้าน่ะ คล้ายๆกับไอ้ขวานปะในโซนแรกอ่ะ ใช่ทุกคน คล้ายๆกับขวาน ตรงนี้มีไข่ทุกคน ไข่คูณ3ตรงนี้โดนได้ปะโดนไม่ได้เอ้ย ไข่คูณ3ข้างหน้าคูณอะไรอ่ะ คูณ3ปะ รู้สึกเหมือน อันเดิมมากเลย คูณ3เดี๋ยวนะเอ้ย what เฮ้ย ทางนี้ทางตันเนี่ยนะ พี่เดินมายังไงโดนทางตันวะเนี่ย อ่ะ เฮ้ย what เอ้า มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว <laughs> คือพี่ กระโดดใช่ไหมคือพี่กลับมาในส่วนของไอ้จุด spawn room ทุกคน แล้วทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวว่าแต่ว่าตรงนู้นมันมีไอ้นั่นอะเป็นคล้ายๆกับ map อะเดี๋ยวนะพี่ขออนุญาตไปดูก่อน อยากรู้อะ คือพี่เห็นมานานแล้วอะ มันสามารถลงไปได้ปะรู้สึกเหมือนจะเป็น map ใหม่เป็นคล้ายๆกับไอ้โวที่3ปะ โอ้โห สุดยอดมาก ได้มาเห็นมุมนี้แค่คนเดียวเท่านั้น เป็นไง <laughs> เอ้ย ลงไปได้ไหมเนี่ย ลงได้จะดีมากเลยนะ เดี๋ยวนะทุกคนพี่ขออนุญาตลงไปดูก่อนว่าลงได้ไหมถ้าลงได้นี่สุดยอดกว่านี้อีกพี่ได้เห็นแค่คนเดียวด้วยซ้ำเนี่ย ทางตันแล้วไงคือตรงนู้นมันเป็นจุดแบบว่าเป็นเมืองใช่ไหม น่าจะเป็นโวที่3แน่นอนทุกคน พี่สันนิษฐานไว้นะ ใช่ไหมเพราะว่าไอในโซนแรกในส่วนของโวแรกกับโวที่2เนี่ยคือมันไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยไม่มีลูกออฟอะไรพวกเนี้ย น่าจะใช่แน่เลย เท่าที่พี่ดูนะแล้วทำไมตรงนู้นมันเป็นทางโล่งแล้วมันไม่น่าจะต่อกันเนี่ย เดี๋ยวนะ ข้างบนเป็น backroom part ที่2ลงไปได้ไหม ลงได้ อ่าฮะลงได้ทุกคนแต่ว่าตายใช่ไหมโอเคอ่ะกลับมาแล้วโอ้ มาดีพี่ขออนุญาต AFK สักแป๊บนึงกันพี่ขอหาในส่วนของไอ้ประตูก่อนแล้วกันนะ มีประตู warp ตรงนี้ เข้าประตู warp แล้วกัน เอ๊ะแล้วทำไมเจอที่เดิม warp แค่เนี้ย warp โคตรใกล้ อ่าฮะมินิเกม obby โอเคอะ ได้อยู่ ง่าย อันนี้คืออะไรอ่ะโอเคทุกคนคือเราห้ามเหยียบในส่วนของไอ้ที่มันเป็นสีแดงใช่ไหม คือสีแดงมันจะหายไป โอเคไป อึบ อึบอ่ะโอเคอย่างน้อยมินิเกมมันก็ไม่ได้ซ้ำแล้ววะใช่ไหมฝั่งนู้นประตูสินี่อะไร <laughs> ประตู secret มันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยโอ้เจอแล้ว เอ้ย มีดอกแรกพอดีอ่ะเปิดเลยละกันโอ้ยห้องเจม เอาแล้วกดรับไม่ได้อีก คุณเพตันเกมบั๊กนะครับเนี่ย กดรับไม่ได้ครับอันนี้อะไร ห้องไข่เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้อุ้ยแต่ว่ามาเห็นในมุมนี้แล้วก็แบบรู้สึกดีแฮะเจอประตูอีกบานหนึ่งแต่ว่าพี่ไม่มีกุญแจทำไงดีมินิเกมมันเยอะแฮะเดี๋ยวนะ ยังไง คูณ10โอ้โห มินิเกมโคตรยากเลยนะ <laughs> อ่ะงั้นก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งในส่วนของมินิเกม งั้นก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้แหละ สุดนี้ไม่ได้นะฮะ